มีนักแสดงที่
พี่เห็นบอกว่ามีหลาก
นะ
แค่ตัวละครนะคะแต่ละเรื่องก็คือมีหลากหลาย
ก็น่าดูหมดแล้ว
ครับใช่
ใช่ไหมคะพี่บอยพีเรียด
มีหลากหลายครับมีหลากหลาย มีทั้งพีเรียดมีทั้งปัจจุบันมีทั้งวัยรุ่นมีทั้ง BL มีทั้ง super mass
ค่ะ
มีทั้งพรีเมียมโอ้มีเยอะแยะไปหมดเลยครับ
ค่ะ
น่าดูไปหมด
อย่างตัวนักแสดงที่เซอร์ไพรส์อย่างพี่ป๋อกับนิชาค่ะ
ครับ ครับผมก็ครับตอนนี้ก็ คือก็ต้องบอกว่า ดีใจมากๆนะครับที่ เราจะได้มีโอกาสร่วมงานกับนักแสดงคุณภาพหลายๆคน
ค่ะ
มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่หรือว่ารุ่นใหม่นะครับรุ่นใหญ่ที่ก็เรียกว่าเป็นสุดยอดฝีมือของวงการนะครับหลายๆคนก็ มาร่วมงานกับเรานะครับคือ อยากมาร่วมงานกับเราแล้วก็ตอนนี้ก็ได้มาร่วมงานกับเรา
อ่า
มั นแสดงเห็นอะไรเป็นอย่างว่าแบบสิ่งที่เราทำมา ตลอดเวลาที่เรา ทำอาชีพนี้มาอยู่ทำละครมาคนเห็นว่า พวกเราเป็นคนที่น่าร่วมงานด้วยน่าทำงานด้วยพวกเราเป็นคนที่ทำละครที่มีคุณภาพนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีใจมากๆนะครับ ในขณะที่รุ่นใหม่เองก็เรียกว่า เป็นรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพ
ค่ะ
นะครับเป็นรุ่นใหม่ที่ดูแล้วก็บอกโอ้โห เขาทำถึง นะฮะเขาเก่งเขา หาอะไรต่างๆของเขาแล้วก็ มาทำการแสดง บางคนปะทะกับรุ่นใหญ่ได้อย่างไม่เก้อเขินเลย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันเลยมีพลังมากๆครับ
พี่ป้อนคะอย่างอ่า
นิชากับพี่ป้อนนี่ จีบมายังไงคะ
อ่าใช่ค่ะเอา
อะไรนะครับ
น้องนิชา
นิชากับพี่ป๋อนี่จีบมายังไงคะพี่ป้อน
นิชานี่ เอาพี่ป๋อก่อนก็ได้พี่ป้อน
อ๋อเราอยู่เฉยๆเราไม่ได้จีบ
อ๋อ
เราอยู่เฉยๆไม่ได้จีบ
ไม่
ไม่คือจริงๆมันอยู่ที่โปรเจกต์พูดเล่นพูดเล่น
เราก็ติดต่อไป ไม่เราก็ติดต่อไปแหละ
ค่ะ
คือ
ถ้าเผื่อคน available ก็เราก็ติดต่อไปก็เท่านั้นเอง
ใช่ คือพอโปรเจกต์ที่มันดีเราก็เสนอคนที่สามารถเล่นได้นะครับ
ค่ะ
ก็แค่นั้นเองก็คือว่าถ้าโปรเจกต์ไม่ดีผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากเล่นนะครับ
อืม
คือสิ่งที่เราทำตลอดเวลาอย่างที่ผมบอกก็คือเราทำไทยคอนเทนต์นะครับแต่ไทยคอนเทนต์นั้นเนี่ยมันต้องมี value นะครับการมี value คือมันต้องทันสมัยร่วมสมัยกับคนปัจจุบันนั่นคือสิ่งที่เรายึดถือมาตลอดแล้วก็จากความเป็นไทยคอนเทนต์เนี่ยมันต้องมีการพัฒนาและเติบโตไปข้างหน้านะไปด้วยกันกับคนดูแล้วก็ไปพร้อมกับโลกที่หมุนไปนั่นคือสิ่งที่เราทำมาตลอดน่าจะเป็นครับ
ค่ะ อย่างนิชา อย่างนิชาล่ะคะพี่ป้อนอันนี้คือเป็นลักษณะ
ครับ
เซ็นเรื่องเดียวเอ้ยมาเล่นด้วยเรื่องเดียวไม่ใช่เซ็นสัญญาเข้าค่ายเข้าช่อง
อ๋อเรื่องเดียวเรื่องเดียวทีละเรื่องครับ
ทีละเรื่อง
เดี๋ยวนี้เป็นทีละเรื่องซะมากกว่าทีละเรื่องมากกว่าก็เหมือนกันคือพอมันมีโปรเจกต์นะครับแล้วก็นำเสนอและคุยกันว่าอยากยังไงแบบไหนผมว่าเดี๋ยวนี้ โลกยุคใหม่จะเป็นแบบนี้หมดแล้วอ่ะคือถ้าโปรเจกต์ดีมีแนวโน้มที่ดีแล้วนักแสดงอยากเล่นและมีเวลาที่ทำดีๆด้วยกันมันก็จะเกิดความลงตัวใน production แล้วก็ผมว่าละครหรือว่าซีรีส์ทั้งหลายเนี่ยมันก็จะพัฒนาไปข้างหน้านะครับนั่นคือสิ่งที่เรายึดมั่นตลอดเวลา
มีโอกาสที่จะเซ็นนิชาแบบหลายๆปีเซ็นแบบเป็นนักแสดงในสังกัดเลยมีไหมคะพี่ปอน ในอนาคต
ผมว่ายังไม่ได้คุยขนาดนั้นยังไม่ได้คุยขนาดนั้นตอนนี้คือลองเรื่องนี้กันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
ยังไม่ได้คุยกันนะ ครับ
จะมีเซอร์ไพรส์อีกไหมคะคุณบอย
ฮะ
นิชาพี่ป๋อมาแล้วอาจจะมีอีกไหม
อันเนี้ยต้องถามค่ะเพราะว่า
อาจจะมีอีกไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ช่วงเดือนที่ผ่านมา
ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าอะไรเรียกว่าเซอร์ไพรส์ไง
เออ
อ่า
เพราะช่วงเดือนที่ผ่านมานักแสดงหมด
เพราะว่าช่วงเดือนที่
เป็น
สัญญากันเยอะ
ผ่านมานี่คือเปิดตัว
ก็
ฮะ
เซอร์ไพรส์เยอะเหมือนกันนะคะ
เหรอครับ
อ่ะอย่างแค่มุกดาเนี่ยค่ะ
อ๋อ
เอ
การ
อ่
อ๋อ
เซ็นสัญญา
า
ครับ
กับช่องวัน
อีกคู่หนึ่งที่เซอร์ไพรส์ก็คือเข้มมุกดา
อ๋อครับ อ๋อครับก็อย่างที่บอกอะครับผมว่าคือ ถ้าใครที่ available ใครที่พร้อมเราก็ติดต่อเพราะว่าเราก็ มีงานที่เราเชื่อว่ามันดีมากๆนะครับแล้วก็ติดต่อไปถ้าเผื่อเขา ชอบด้วยเห็น เห็นดีด้วยแล้วก็แบบว่าเออสนุกอยากร่วมงานด้วยก็เราก็คุยกัน
หมดปีนี้จะมีมาอีกไหมอะคะ
ที่มีใน list ที่มีใน list
ต้องรอดูต้องรอดู
เออจะมีมาอีกไหมอะคะ
มีใน list บ้างไหมคะพี่ป้อนมีใน
ฮะ
list บ้างไหมตอนนี้ยังเหลือใคร
มีก็ไม่บอกหรอก
อุ้ยแปลว่ามี
เขาบอกเดี๋ยวพวกเธอก็
แปลว่ามี
gossip
อ่ะ
อักษรย่อก็ได้อักษรย่อ
ไม่บอก
ไม่ต้องย่อไม่ต้องย่อ
อะไรนะครับ
อย่างหลายๆคนก็แบบเอ้ยอ้ำเนี่ยแบบมีโอกาสเป็นไปได้ไหมคะคุณบอย
มีชื่อนี้เกิดขึ้นมาไหมคะ
หลายๆคนก็ cheer up อยู่ว่าช่องวันจะมีโอกาสไหมพี่ป้อนอย่าเลิกหลักสิคะ
คือมันอยู่ที่โปรเจกต์มากกว่าคือเราไม่ได้ตั้งที่นักแสดงนะครับ
อยู่ที่โปรเจกต์
ค่ะ
เราตั้งที่โปรเจกต์ว่าโปรเจกต์เนี้ยใครเหมาะสมที่สุดกับการแสดงแล้วโปรเจกต์นี้จะไปที่ไหน
ค่ะ
ฉายที่ไหนฉายบ้านเราหรือว่าฉายในวันดีหรือจะไปที่เป็น global มันมีหลาย step มากเดี๋ยวนี้เวลาคิดคอนเทนต์หนึ่งคอนเทนต์น่ะมันต้องรู้ว่าคนดูอยู่ที่ไหน
ค่ะ
แล้วคนที่ควรจะอยู่ในโปรเจกต์ที่เหมาะสมกับคนดูนั้นเป็นใคร
ค่ะ
ผมว่ามันเป็นแบบนี้แล้วนะครับมันไม่ใช่ว่า domestic อย่างเดียวมันก็ต้องไปข้างหน้าด้วยครับนั่นคือประเด็นดังนั้นตอบไม่ได้ว่า ตั้งต้นที่นักแสดงนะไม่ค่อยตั้งที่
ค่ะ
subject project แล้วว่าใครเข้ากับสิ่งนี้มากที่สุดก็นำเสนอเขาตรงไปตรงมา ครับ
แล้วมีไหมคะมีโปรเจกต์ที่พอจะเห็นอ้ำไหมอะไรอย่างเงี้ย
เข้ากับอ้ำไหม ที่แบบเอ้ยแบบพี่อ้ำนะพี่อ้ำ
ตอนนี้เหนื่อยแล้ว ขอปีหน้าตอบได้ไหม ปีหน้าต่อไหมคิดไม่ทัน
เดี๋ยวตอบปีหน้าคิดไม่ทันคิดไม่ทัน
คิดไม่ทัน โอ้มันจริงๆจะบอกว่าเดี๋ยวนี้ทำละครหรือซีรีส์
อืม
มันยากขึ้นทุกวันอันนี้ผมต้องเรียนตรงๆนะครับ
ค่ะ
มันไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนนะครับที่แบบมีพระเอกนางเอกตัวร้ายแล้วก็ฉายกันไปเดี๋ยวนี้มันไม่ได้เพราะคู่แข่งของเราก็ streaming platform เยอะแยะทุกคนก็รู้ว่าควรจะดูอะไรไม่ดูอะไร
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราทำแบบเดิมมันก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิม
อืม
เราต้องทำแบบใหม่เพื่อจะได้คนรุ่นใหม่ มันเลยต้องผ่าน process เยอะเราต้องคิดมากบางทีบางเรื่องเนี่ยเราทำเรื่องมาแล้วเราก็ทิ้งเลยก็มีแล้วเราก็ write off ก็ มันก็ต้องทำนะครับดีกว่าทำมาแล้วมันไม่
ค่ะ
spell success อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าขั้นตอนเตรียมงานของเราจึงใช้เวลานานนะครับ
คือที่ผ่านมาวงการละครบ้านเราจะถูกพูดถึงมากในแง่ของวิกฤตละครไทยนะอะไรเงี้ย
ครับ
ณตอนนี้พี่ป้อนมองยังไงคะเรื่องนี้มันดีขึ้นแล้วหรือยังหรือมันยังเท่าเดิม
คือ มันต้องมองให้ชัดว่าถ้าเรามีความคิดอยู่กับคนดู
ค่ะ
มันจะถูกต้อง ขยายความคือคนดูได้เปลี่ยนไปแล้วเราก็ไม่ควรจะทำแบบเดิม นะครับคนดูได้เปลี่ยนไปแล้วเราไม่ควรทำแบบเดิม character คนปัจจุบันเป็นแบบไหนคุณต้องทำให้เป็นแบบนั้น
ค่ะ
มันไม่เกี่ยวกับ setting เนี่ยเป็นบรรยากาศแต่ตัวละครในเรื่องหรือเรื่องที่คุณพูดมันต้อง relevant มันต้องเทียบเคียงกับตัวคนดูให้ได้ว่าเขาเข้าใจตัวละครและภาวะแวดล้อมและบริบทของเรื่องเพราะว่านั่นคือประเด็นนะครับการที่บอกว่าละครไม่ได้แล้วเนี่ยก็คือไม่ได้ถ้าคุณทำแบบเดิมแล้วก็ไม่ได้แคร์คนดูปัจจุบันอันนั้นไม่ได้
อืม
นะครับคือไม่ได้หมายความว่าทำ mass ไม่ได้นะครับอย่างทุ่มหนึ่งที่เห็นวันนี้คือเราก็ชัดเจนว่าทุ่มหนึ่งเป็น
ค่ะ
super mass
ค่ะ
ชาวบ้านต้องการสิ่งนี้ต้องการ
ค่ะ
Family Time ของเขาต้องการความอ่อนโยนความซื่อสัตย์ความอะไรว่าไปนั่นก็คือ target segment ของทุ่มหนึ่ง
ค่ะ
สองทุ่มอีกอย่างหนึ่งวันดีหรือ global touch ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง มันจะแยกชัดเจนมากขึ้นครับ
คือต้องบอกจริงๆแล้วละครเป็นตัวสะท้อน กับสังคมเป็นตัวสะท้อนในสิ่งที่ คนของ เรียกว่าอะไร ประเทศนั้นๆ territory นั้นๆเนี่ยเป็นยังไงสะท้อนละครมันก็มีความสะท้อนอะไรบางอย่างออกมานะครับทั้งความชอบความไม่ชอบหรือความ
ค่ะ
escape มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ว่ามันมีความ escape ที่เขาชอบอย่างนั้นนะครับ แต่ ในขณะเดียวกัน ก็ไม่ใช่ว่า เหมือนกับบางทีแล้ว เรียกว่าอะไรอ่ะ บางทีแล้วละครที่เราทำมันชอบมีการยึดติด
ค่ะ
อย่างเช่นถ้าเกิดคุณจะรีเมคอะไรสักอย่างเนี่ย จะชอบเอาไปเทียบกับอันเก่า แล้วอันเก่าก็จะบอกว่าอันเก่าดีกว่าแต่ว่าไม่ได้ดูบริบทของอันเก่าว่าตอนนั้นใครดู แล้วก็พออะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ เลยกลายเป็นสิ่งที่ เรียกว่าอะไรอ่ะสิ่งที่น่ากลัวในเรื่องของการ เดิมๆซ้ำๆเดิมๆอันเนี้ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่ มัน ผมว่ามันก็มีส่วนในการที่จะทำให้เราก้าวเดินไปข้างหน้าได้ช้าลง นะครับแต่ถ้าเผื่อ เรากล้าเรียกว่าเสี่ยงแล้วกัน <laughs> เรากล้าเสี่ยงไหนลองดูดิเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้บางเรื่องที่เราเสี่ยง แล้วมันก็ได้เฉยเลยอ่ะเพราะว่าเฮ้ยเพราะคนดูเขาเปลี่ยนไปแล้วไงอะไรแบบนี้ครับมันก็ต้อง มันต้อง balance กันดีๆอะครับว่าเราอยากจะเสี่ยงแค่ไหน หรือเราอยากจะ play safe แค่ไหนผมว่ามันก็เป็นอันหนึ่งไม่ได้ทุกวันเป็นการเรียนรู้ทุกวันเป็นการลองผิดลองถูกครับผมบอกได้เลยว่า ในโลกนี้ใน วงการบันเทิงของโลก ไม่มีใครรู้สิ่งสำเร็จ
อย่างช่วงที่ผ่านมาเขาจะพูดกันว่า ละครค่อนข้างที่จะไม่เปิด ไม่มีการลงทุนกับละครแต่ว่าช่องวันเปิดละครเยอะมากค่ะแล้วก็เป็นการลงทุน
เยอะ
กับละครฟอร์มยักษ์เยอะมาก
สวนกระแสสวนกระแสกับบางช่องหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
คือมันก็ไม่ได้สวนกระแสขนาดนั้นเราก็ลดนะ ถ้าพูดถึงวิกฤตเรามันก็มีวิกฤตอยู่ในเรื่องของสปอนเซอร์ในเรื่องของโฆษณาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็มีอยู่แล้วนะฮะ ทุกคนก็เห็นแต่ว่าเราก็ต้องดูว่า แล้วเอาเข้าจริงๆ คนดูไม่อยากดูละครแล้วเลยเหรอ
อืม
ซึ่งผมว่ามันไม่ใช่
ค่ะ
คนดูอยากดูแต่เขาดูที่ไหนต่างหากอ่ะเขาดูจากอะไรและเขาดูอะไรเขาดูละครแบบไหนและเขาดูจากที่ไหนอันนี้ต่างหากที่เราต้องหาให้เจอเพราะว่ามันไม่เหมือนกับตอนที่มีโทรทัศน์อยู่ 4-5 ช่องอีกต่อไป นะครับ ตอนนี้มันมีเต็มไปหมด โซเชียลมีเดียด้วยแพลตฟอร์มต่างๆ สตรีมมิ่งแพลตฟอร์มต่างๆ OTT ต่างๆนะครับแอปพลิเคชันต่างๆมันดูได้เยอะแยะไปหมดนะครับก็ต้องดูว่าใครดูอะไรที่ไหน และเขาดู คอนเทนต์แบบไหน ก็ต้องทำให้มันถูกที่ถูกทางครับ
แต่คุณบอยไม่ได้มองว่ามันเป็นการเสี่ยง ที่จะลงทุน
มันเสี่ยงอยู่แล้วครับ
อยู่แล้ว
แต่ เคยได้ยินไหมฮะทุกการลงทุนมีความ
มีความ
ความ
เสี่ยง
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 นะครับ
นี่
แต่ก็
แต่ก็พร้อมเสี่ยง
พร้อม
ก็
มันเป็นอาชีพเราอย่างนี้ดีกว่า
เรา ต้อง เราเสี่ยงแต่เราต้องดูแลตัวเองด้วยเราไม่ได้แบบโอ้โห
มันพูด อ่า
โยนไปเรื่อยๆไม่รู้เรื่องอะไรไม่ใช่ไม่ใช่เราก็ต้องดูแลตัวเองเราก็ต้องรัดเข็มขัดด้วยไม่ใช่เสี่ยงไปเรื่อยๆนะ
ครับ
ค่ะ
ฮะแต่ว่าเราก็ต้องมีความเสี่ยงที่เราก็ต้องมี back and forth เราต้องมีคิด
คิดหน้าคิดหลัง
เยอะๆคิดหน้าคิดหลังด้วย
ดูว่าเราเสี่ยงได้แค่ไหน กี่บาท
อ๋อ
อืม ซึ่งปีหน้าจะเสี่ยงมากกว่านี้ไหมคะ
ปีหน้า
ก็ต้องรอดูสิจ๊ะ
รอดูสิจ๊ะ
แถลงข่าวปีหน้าโอเคขอบคุณครับ
อ่ะฝาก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 
ก็ ฝาก
อะไรนะ
นี่ไงไลออน
เจ็ดเรื่องนี้
ฝากดีกว่า
เปิดเดี๋ยว
เจ็ดเรื่องนี้
ครับ
เจ็ดเรื่อง
เจ็ด
ผม
นี้จะได้ดูแล้ว
เรื่องนี้
จะได้ดู
ค่ะ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ ละครแล้วก็ซีรีส์ต่างๆที่น่าดูมากๆนะครับของวัน31นะครับ ในครึ่งปีหลังนี้มีเยอะแยะเลยทีเดียวเมื่อกี้นี้ก็เปิดตัวกันไป 7 เรื่องนะครับ น่าดูมากๆในทุกๆเรื่องแต่ละเรื่องมีจุดเด่น ที่แตกต่างกันออกไปแต่ละเรื่องมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไปแล้วเชื่อว่า ผู้ชมจะได้ รับความสุขแล้วก็สนุกสนานแล้วก็ เรียกว่าอะไรอ่ะ ได้รับ อะไรดีๆจากงานของเราได้อีกไม่เช่นครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
พี่บอยพี่ป้อนกล้องนี้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอกล้องนี้ด้วยนะคะ
พี่บอยพี่ป้อนกล้องนี้หน่อยครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอ
กล้องนี้อีกทีนะคะ ค่ะ
ครับ โอเคขอบคุณครับพี่ โอเคขอบคุณครับ